เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 4 ตุลาคม วันนี้กับรอบค่ำครับข่าวแรกเรามากันที่รายงานจาก The Guardian สื่ออังกฤษโดยจากรายงานครับเผยว่าตำแหน่งของเอริค เทนฮากในฐานะกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงมั่นคงถึงแม้ว่าผลงานของทีมในช่วงหลังจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามและก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับที่บอร์ดบริหารของสโมสรจะต้องหารือกันในเรื่องนี้ข่าวต่อมาครับกับเรื่องของเจดอนซันโชโดยจากรายงานของ Sky Sports นะครับได้ออกมาระบุว่าโอกาสย้ายทีมของเจดอนซันโชในช่วงตลาดมกราคมมีค่อนข้างสูงเลยครับและตอนนี้ตัวนักเตะนะก็ได้มีการพูดคุยกับทีมเก่าอย่างดอร์ทมุนด์อยู่บ้างแต่ว่าทางทัพเสือเหลืองนั้นยังไม่สนใจดึงตัวซันโชกลับไปร่วมทีมครับและกับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับทาง Sky Sports ก็เผยเพิ่มเติมว่าทางทัพเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะครับที่สนใจจะดึงตัวซันโชไปร่วมทีมเช่นกันและก็คาดว่าทางทัพเจ้าป่าจะเดินหน้าในดีลนี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับเรื่องของราสมุส ฮอยลุนกับ 2 ประตูที่เจ้าตัวทำได้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับกาลาตาซารายเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยเว็บทางการของยูฟ่านะครับได้ออกมาระบุว่าราสมุส ฮอยลุนในวัย 20 ปีกับอีก 241 วันเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดต่อจากเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ครับที่สามารถยิงได้ 2 เกมติดต่อกันในช่วง 2 เกมแรกของรายการมาที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของทีมที่ได้ออกมาไล่จวบบรรดาแนวรับของทัพปีศาจแดงในเกมกับกาลาตาซารายเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับว่าอ่อนเป็นทิชชู่เลยล่ะหลังจากโดนเกมรุกของทีมดังจากตุรกีเล่นงานทั้งที่ก็ดูไม่ค่อยได้มีพิษสงอะไรมากมายก็ตามโดยริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับได้ทัศนะดังกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าในเกมนี้อารมณ์ของผมแปรปรวนไปหมดเราดูเหมือนทีมที่มีศักยภาพมีบางอย่างที่เป็นบวกแต่จากนั้นผมก็นั่งลงพร้อมกับเอามือกุมหัวแล้วก็คิดว่ามันขาดการจัดการมากมายหลายครั้งนักเตะที่มีประสบการณ์อยู่เต็มทีมไปหมดแต่ไม่มีการจัดการระบบเกมรับเลยกาลาตาซารายค่อนข้างสบายใจเลยนะเมื่อทำเกมบุกส่วนเกมรับของแมนยูไนเต็ดก็เปิดอาซ่าและก็อ่อนปวกเปียกเหมือนทิชชู่เลยซึ่งมันน่าละอายอย่างมากนี่คือรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและเราไม่ได้เล่นฟุตบอลนักเรียนหรือว่าอะไรแบบนั้นนี่คือแชมเปี้ยนส์ลีกและความผิดพลาดบางอย่างที่คุณเห็นในระดับนี้คุณจะโดนลงโทษทันทีและลูกทีมของเอริค เทนฮากก็โดนแบบนั้นในเกมนี้ผมเชื่อเสมอนะว่าคุณจำเป็นต้องจัดระบบในแนวรับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูหรือว่าเซนเตอร์ฮาฟต้องพูดและสื่อสารกันจะเป็นอย่างไรหากว่ามีใครบางคนทำผิดพลาดบ้างจะเป็นอย่างไรหากว่ามีการจ่ายบอลไร้น้ำหนักผ่านหลังเราไปคุณต้องคิดแบบที่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนถึงจะเข้าหากองหน้าได้และกองหน้าฝ่ายคู่แข่งไม่สามารถมีเส้นทางง่ายๆในการพุ่งเข้าไปหาประตูของเราและเรากำลังพูดถึงเรื่องของสมาธิเป็นสิ่งสำคัญด้วยซึ่งสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ผมไม่ได้หมายถึงนักเตะดาวรุ่งของเรานะผมกำลังพูดถึงนักเตะที่มีประสบการณ์ในทีมของเราคนที่รู้เรื่องแนวทางของฟุตบอลเป็นอย่างดีแถมเคยคว้าแชมป์มาบ้างแล้วซึ่งในจุดนี้พวกเขาต้องสามารถเป็นแกนหลักให้กับทีมได้ อย่างไรก็ตามเราก็ต้องให้เครดิตกับกาลาตาซารายด้วย เมื่อมีโอกาสพวกเขาก็ลงโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันที เราแสดงเห็นถึงศักยภาพและบางสิ่งที่เป็นบวก แต่จากนั้นจู่ๆผมก็ต้องเอามือกุมหัว ทีมนี้สเปซสปาไปหมด มันน่าอาย นี่คือแชมเปี้ยนส์ลีก พวกเขาขาดสมาธิจนถูกลงโทษ และเราก็ได้เห็นสิ่งนั้นในเกมนี้ด้วย จากทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ เรามาต่อที่ทัศนะของทางพอลสโคกันบ้าง โดยสโคนะครับได้ออกมาตำหนิแนวรับของทัพปีศาจแดงเช่นกันจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยเฉพาะกับในรายของราฟาเอล วารานนะครับที่สโคมองว่าค่อนข้างน่ากังวลเลยครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น หลังจากกองหลังตัวเก่าชาวฝรั่งเศสรายนี้มีการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งครับในช่วงที่ผ่านมาทั้งนี้พอลสโคนะครับได้ทัศนะเอาไว้ว่ามันน่าผิดหวังอย่างมาก และผมก็ไม่คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นได้แย่ขนาดนี้ด้วยแต่ก่อนเกมมีการพูดคุยกันว่าพวกเขามีปัญหาเรื่องการทำประตู และเราก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องเกมรับเลย ซึ่งมันยังไม่ดีพอ บางทีอาจจะบอกได้ว่าทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกของเรานั่นแหละที่มีปัญหาอยู่ณเวลานี้ ในด้านของเกมรับนะผมรู้สึกกังวลเกี่ยวกับราฟา วารานนิดหน่อยนะ ผมแค่รู้สึกว่าขาของเขาดูเชื่องช้าเล็กน้อย และเขาก็มีปัญหาเรื่องความฟิตด้วย ผมรู้สึกกังวลเกี่ยวกับร่างกายของเขานะหลังจากพูดถึงเรื่องเกมรับของทีมแล้วนะครับ พอลสโคก็ได้ออกมาชื่นชมกองหน้าป้ายแดงคนใหม่ของเราอย่างรัสมุสฮอยลุนบ้าง โดยสโคนะครับบอกว่าเห็นเงาของรุดฟานิสเตอรอยในตัวของฮอยลุนด้วยครับ โดยพอลสโคนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าตามปกติแล้วคุณย่อมผิดหวังนะเมื่อแพ้เกมแชมเปี้ยนส์ลีกในบ้านแบบนี้ แต่ผมก็คิดว่าผมเห็นอะไรบางอย่างที่มันน่าตื่นเต้นในเกมนี้ด้วย นั่นคือรัสมุสฮอยลุนยังไงล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการยิง 2 ประตูในเกมค่ำคืนที่ผ่านมา เขายิง 2 ประตูที่สวยงามและก็สุดยอดมากๆ โดยเฉพาะกับประตูที่ 2 ผมชอบมากๆเลยล่ะทำให้เซนเตอร์ไม่มีโอกาส วางเท้าแล้วก็จบสกอร์ นี่คือการจบสกอร์ที่สมบูรณ์แบบสุดๆ นอกจากนี้ก็ยังมีประตูที่โดนริบคืนด้วยนะ เขาสุดยอดจริงๆ ในตอนนั้นผมคิดในหัวเลยนะว่าเขานะค่อนข้างเหมือนกับรุดฟานิสเตอรอยเลยล่ะ มาที่ข่าวต่อไปครับกับบทสัมภาษณ์ของรัสมุสฮอยลุนกันบ้างครับโดยฮอยลุนได้ออกมายอมรับนะครับว่าเขาทั้งมีความสุขและก็ไม่มีความสุขไปในตัวเลยครับหลังจากยิง 2 ประตูในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ทีมกลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อกาลาตาซารายแบบน่าเจ็บใจโดยรัสมุสฮอยลุนนะครับได้สัมภาษณ์ว่ามันยากลำบากนิดหน่อยนะผมรู้สึกทั้งมีความสุขและก็ไม่มีความสุขในเวลาเดียวกันแน่นอนว่ามันไม่เกี่ยวกับผลงานของรายบุคคลมันเกี่ยวกับการเก็บ3แต้มและในตอนนี้เรายังไม่ดีพอเราต้องจดจำไว้ว่าไม่ควรเสียประตูทันทีหลังจากที่ทีมตัวเองเนี่ยยิงได้มันเกิดขึ้นแบบนี้มา 2-3 เกมหลังแล้วเราต้องกลับไปวิเคราะห์ในวันพรุ่งนี้และคุยกันภายในกลุ่มนี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เราจะต้องสามัคคีกันนี่เป็นวิธีเดียวที่เราจะสามารถผ่านมันไปได้ตอนนี้เราจำเป็นต้องเก็บแต้มหากว่าต้องการอยู่ในแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไปหลังจากรอบแบ่งกลุ่มส่วนเกมนัดต่อไปกับโคเปนเฮเกนผมต้องบอกว่าผมตั้งตารอจะได้เจอพวกเขานะเพราะนี่คือสโมสรเก่าของผมและน้องๆของผมก็เล่นที่นี่ด้วยผมเป็นกำลังใจให้กับโคเปนเฮเกนแต่ผมเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและในเกมนั้นเราก็จำเป็นต้องคว้า3แต้มให้ได้ด้วย จากบทสัมภาษณ์ของรัสมุส ฮอยลุนนะครับเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของกุนซืออย่างเอริค เทนฮากกันบ้างครับโดยเทนฮากได้ออกมาระบุอย่างมั่นใจนะครับว่าเขายังไม่เสี่ยงหรอกกับการถูกปลดจากตำแหน่งกุนซือทัพปีศาจแดงพร้อมกันนี้ก็ยอมรับนะครับว่าการพ่ายแพ้ต่อกาลาตาซารายในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นความผิดพลาดแบบเดิมๆของลูกทีมโดยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าในซีซั่นที่แล้วผลงานของเราต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากมันมากกว่าที่คาดหวังเอาไว้ด้วยซ้ำแต่เมื่อเราเข้าสู่โปรเจกต์นี้เรารู้ว่ามันจะต้องมีช่องว่างร่วมกันและในตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละแต่เราต้องยืดหยุ่นต่อสู้สามัคคีหนุนหลังซึ่งกันและกันทั้งตัวผมเองผู้บริหารทีมทั้งหมดรวมกันเราจะสู้และนี่ไม่ใช่เราเลยเรารู้ว่าเราทำได้ดีมากกว่านี้และเมื่อเราสามัคคีกันผลจะออกมาดีกว่านี้อย่างแน่นอนสำหรับเกมนี้เราไม่มีข้อแก้ตัวแต่บางทีเราอาจจะขาดความสมดุลเล็กน้อยนะในทางฝั่งซ้ายแต่เราไม่สามารถทำผิดพลาดได้อีกเราต้องทำให้มันดีขึ้นต้องชนะเกมของตัวเองเราพูดได้ว่ามันมีข้อผิดพลาดแบบเดิมๆแต่ผมได้เห็นทีมที่เข้าใจกันมากขึ้นนี่ทีมที่มีสปิริตที่ยอดเยี่ยมพวกเขายิง2ประตูที่ดีและเป็นฝ่ายควบคุมเกมได้แต่ทันใดนั้นเราก็ทำผิดพลาดอีกแล้วฟุตบอลคือเกมแห่งความผิดพลาดแต่แน่นอนว่าผมต้องให้คำแนะนำวิธีที่เราจะจัดการกับโอกาสเหล่านี้และสถานการณ์เช่นนี้แต่มันเกิดขึ้นได้และเราถูกลงโทษซึ่งมันชัดเจนมากส่วนความผิดพลาดของอังเดรโอนาน่าผมอยากจะบอกว่าผมจะให้กำลังใจเขานะผมจะหนุนหลังเขาผมจะสนับสนุนเขาเขาเป็นนายทวารที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งสามารถเป็นหนึ่งในนายทวารที่ยอดเยี่ยมของโลกได้เลยล่ะเราได้เห็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมและคาแรคเตอร์ของเขามาแล้วเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าเขาจะคืนฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม